สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีบรรยากาศตอนย่ำแรงนะครับ บรรยากาศสวัสดีครับทุกทุกท่าน สวัสดีจอนนี่มือปราบรายงานตัวอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีทุกๆท่านครับครับ เมื่อนี้มือสันวันดีครับ วันดีวันนี้ บุญบ้าน บุญทุ่งนามือปราบนะครับ บุญบ้านนาแก่ตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหารฮ้อนหลายครับเมื่อนี้ อากาศฮ้อนฮ้อน วันนี้ก็เปิดร้านใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ร้านใหม่ กับร้านอาหาร ร้านของฝากริมทาง สินค้าทางการเกษตรริมทางนะฮะ นั่งอยู่ตรงหน้าครับนั่งอยู่เทียงหน้ามือปราบครับสวัสดีน้องนุงทุกคนนะครับเด้อสวัสดีอ้ายไส้สวัสดีเอื้อยฮักสวัสดีน้องนุงอ้ายไส้ผู้แสผู้สาว ผู้หนุ่มผู้บ่าวสบู่ทุกคนตอนนี้นั่งอยู่เถียงหน้ามือปราบ เฮ็ดเบียกเบิดมือครับมื้อนี้เตรียมขอกไก่เตรียมจะลงเป็ดไข่ไก่ไข่ไปเป็ดบาบารี่นะครับแล้วหมูกบนะครับ พร้อมแล้วครับ ก็ว่าจะลงแล้วนะฮะ อ่าก็บรรยากาศแบบเกษตรสวนผสมแบบ ว่างเว้นจากภารกิจจับโจรนะครับ ว่างเว้นจากมือภารกิจมือปราบมือปืน ผมก็มาอยู่กับทุ่งนาเกษตรกรรม เป็นความสุขเล็กน้อยๆแบบภาษาตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับก็อยู่ทุ่งนามือปราบ ครับเห็นมาหลายแล้วครับ งานเห็นมาหลายแล้วเห็นมาหลายแล้วเออเห็นมาหลายกับซ้ำเก่านี่มันนี่แหละครับเออแค่บ่สร้างปัญหาผมก็ถือว่าเป็นตำรวจที่ดีแล้วล่ะครับ อืม อย่าสีเงืดอย่าสีนั่นหลาย เออผมจับโจรมาผมบ่เห็นแม่มันได้หยังขึ้นมาดอก อืมได้ อืม ครับผม มีโอกาสมาเที่ยวบ้านอ้ายได้น้องเด้อมาเที่ยวทงหน้าอ้ายครับ เอ่อ เป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนามือปราบนะครับอ่าเตรียมแล้วนะครับ นี่เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว เตรียมแนวตอดแล้วนะครับเออมื้อนี้เอาแต่เตเว่นครับมื้อนี้เสียวเตเว่นแน่นะครับ อืม อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมบรรยากาศทุ่งนามือปราบยามช่วงบ่ายๆนะครับ บางท่านอาจจะเห็นแต่เฉพาะตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านดูตอนเย็นๆนะครับตะตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ทุ่งนามือปราบจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศดีครับ นี่ ครับ อืม ตรงหน้าเถียงหน้านะครับเนาะ ครับ เตรียมเครื่องเสียงแล้วครับกำลังสิเปิดเบิ้งเครื่องเครื่องเสียงชุดเล็กครับ นี่ครับเตรียมแล้วนะฮะ ไว้งูน้ำตอดเวลานี้นะครับนี่เครื่องเสียงใช้มือปราบนั่งกินเหล้าฟังเพลงครับ ก็บึ้มบึ้มบึ้มอย่างเดียวเลยเหรอครับเออ ม่วนอย่างเดียวซานาว่ามีหรอกครับซานี่ม่วนอย่างเดียว บรรยากาศทุ่งนานะครับตอนเย็นๆนะครับเออ นี่ครับหญ้าผมก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะฮะหญ้าเริ่มเขียวขึ้นนะครับอืม บรรยากาศเริ่มดี หญ้ากำลังเขียว แดดก็ร้อนนะครับอืม ตอนนี้กำลังเตรียมรถเครื่องเสียง จะกินเหล้าไปนำ ฟังหมอลำไปนำแห่ไปนำนะครับบรรยากาศ ทุ่งนามือปราบยามลำแรงครับครับผม ครับผมบรรยากาศทุ่งนาครับ อากาศหน้าแล้งแต่หญ้าก็ยังพอได้อยู่นะครับอืม พามาเยี่ยมชมร้านใหม่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูร้านใหม่ของตำรวจนายดาบ สังกัดกองปราบปรามนะครับ อันนี้ครับรถใหม่ผมครับเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับนี่รถใหม่ อ่า อ่ารถใหม่คลาสสิกอ่า ดัสสันช้างเหยียบหกศูนย์สอง เค อี สี่ขอ อ่า รถคันนี้เป็นรถสมัยอยู่กับผมมาสิบกว่าปี ผมขายไปตอนสมัยชีวิตผมล้มธุรกิจ ผมขายไปแล้วผมไปขอซื้อคืนมาแล้วฮะ นี่ นี่ฮะรถคันนี้สี่ขอเครื่องยนต์ยังแน่นเปี้ยเลยนะฮะ รถคันนี้ไว้ขน ขนไก่ตีไปไปตีนะครับ <laughs> เออ นี่ครับรถ รถโบราณของผมครับรถคันนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่สมัยผมเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมมาวิกฤตเศรษฐกิจของผมปีห้าสี่ผมขายไป ตอนนี้ผมดีขึ้นหน่อยผมก็เลยไปซื้อคืนมาแล้วฮะซื้อมาเมื่อวานนี้ฮะเออนี่ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง อืมสปอร์ตรถสปอร์ต อ่า สุดยอด เครื่องยนต์อย่างดีครับเครื่องยนต์อย่างดี อืม อืมสุดยอดผู้ใดว่างก็เอามาขี่เอาไปขี่ได้นะครับเด้อรถผมเองสมัยนั้นยังเป็นสติกเกอร์จ่ายุทธกองปราบอยู่เลยนะครับเห็นไหมฮะเออ เนี่ยรถคันนี้ขนไก่ตีส่วนคันนี้ครับคู่บารมีครับเออคันนี้จอดโชว์เครื่องยนต์ยังวิ่งอย่างดีนะครับว่างๆเอาไปวิ่งไปเที่ยวอำเภอปายเชียงคานป่าตองได้เลยนะครับทะเบียนอดสีเลยนะครับรถคันนี้ Ford Transit รถคันนี้อายุหกสิบกว่าปี รถคู่บารมีผมนะครับ อ่า สุดยอดสุดยอด มีโอกาสมาเอาไปขี่แล้วพี่น้องเด้อ รถคันนี้ เอาไปขน ขนหมูครับรถขนหมู <laughs> อันนี้รถขนไก่ อันนี้รถขนไก่ อันนี้รถขนหมู ครับคุณนะ ดูดิครับภายในเครื่องยนต์ภายในมีหอด มี มีหอดแนว <laughs> ใส่กรงหมู <laughs> ครับ โดนเลยครับนี่คันนี้คลาสสิกอ่ะมาดูร้านใหม่ฮะนี่ร้านใหม่ บรรยากาศสุดแสนคลาสสิกนะฮะมีต้นชมพู่อยู่หน้าร้านด้วยนะฮะ บรรยากาศแบบแนววินเทจนะครับ ผมเอารถวินเทจรถเก่ามาจอดด้วยนะครับ ใช้ก่อด้วยอิฐแดงนะฮะอิฐแดงไปเปื่อยนะครับบรรยากาศนี่ อ่ามีต้นแคนาขนาดใหญ่ประดับด้วยนะครับเออ นี่ฮะร้านบรรยากาศสุดแสนคลาสสิกนะฮะเออแบบแนวอินดี้อินดี้ พร้อมกับผลงานของมือปราบนะครับนี่ นี่ผมมีผลงาน เยอะแยะเลยครับอ่าเอาไว้ให้ พี่ๆน้องๆผมเวลามาเยี่ยมชมผมดูนะฮะนี่ อ่าพุทธคุณสมเด็จเผ่าดลใจให้คนร้ายยอมทิ้งปืนเออจอนนี่มือปราบแตกต่างอย่างจอนนี่มือปราบอินดี้สุดแนวเออ จอนนี่มือปราบล่าปฏิทินโจรเออ จอนนี่นักสืบเข็มเงินเออโอ้ผลงานเยอะแยะเลยครับโอ้เยอะแยะเลยครับนี่ยังไม่มีที่ติดไม่พอนะครับ เออบรรยากาศ เออ นี่ฮะ เหยื่อเผยข้อมูลสำคัญฆาตกรรมสักยันต์ที่ลูกกระเดือกแน่โอ้โหแต่ละคดี นี่แต่สุดๆเลยครับเออ น่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สวยนะฮะ บรรยากาศดีครับ เห็นไหมต้น เห็นเป็นร้านอยู่บ้านนอกบ้านนอกแต่ก็สุดคลาสสิกนะครับเนี่ยริมทาง อ่ามีป้ายด้วยนะครับมีป้ายบอกนะครับทุ่งนามือปราบส้มตำปลาเผาข้าวปุ้นซาวลาบเป็ดลาบเป็ดก้อยขมต้มแซ่บนะครับเออ อ่ามีป้ายด้วยนะครับ เออ สุดยอดวะครับนี่เดี๋ยวร้านถึงแม้จะอยู่บ้านนอกบ้านนอกแต่ร้านแบบสไตล์สุดคลาสสิกอินดี้ครับเนี่ย อ่ามีป้ายบอกนะครับป้ายริมทางตั้งตระหง่านเลยนะฮะเออ เออนี่ครับความสามารถของตำรวจยศแค่นายดาบครับเป็นความสามารถของตำรวจไทยนะครับผมก็สร้างประโยชน์ได้ไม่สร้างปัญหาครับสร้างประโยชน์ได้ ไม่สร้างปัญหาให้ความสุขกับประชาชนนะครับเออนี่แหละครับ หากินสิบกินร้อยแต่มันภูมิใจครับกินสิบกินร้อยแต่มันภูมิใจไม่ไปรีดไถชาวบ้านไม่ไปเบียดบังประชาชนครับ ได้ก็มีก็กินไม่มีก็ไม่กินนะครับดีกว่าไปรีดไถชาวบ้านนะครับเหมือนความสุขของผมเองผมอยู่แบบนี้แหละครับ อ่ากินแบบมีความสุขครับกินสิบกินร้อยดีกว่า ไปรีดไถเขา แดกก็ไม่อิ่มแดกก็ไม่อร่อยหรอกครับแบบนั้น อ่าเปิดแล้วครับมือนี้เปิดมือแรกครับนี่ บรรยากาศสุดยอดครับ โต๊ะนี้ผมก็จะเอามาเป็นแบบพวกสินค้า พื้นบ้านนะครับ เอ่อเอามาวางขายนะฮะพื้นบ้านชาวบ้านเอามาฝากวางขายนะฮะ สินค้าพื้นบ้านนะครับ อ่าครับบรรยากาศสุดแสนคลาสสิกครับ ทุ่งนามือปราบครับ อ่า เป็นร้านเล็กๆแต่อบอุ่นครับร้านเล็กๆแต่อบอุ่นครับอ่า บรรยากาศดีครับ ป้ายมีนะครับป้ายบอกทางตั้งตระหง่านเลยนะครับ ป้ายอยู่หน้าถนนเลยครับ ถนนเส้นนี้ไปโขงเจียมศรีเมืองใหม่ตะการพืชผลโพไซสามพันโบกผาแต้มนะครับถนนเส้นนี้นะฮะชาวบ้านวิ่งผ่านเยอะครับ ป้ายนี่ ครับ นี่ อีกมุมหนึ่งนะฮะบรรยากาศร้าน มีรถคลาสสิกจอดมีอีกสองคันครับกำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวเอามาจอดมีทั้งหมดสี่คันนะครับมีออสตินกับ เค อี นะฮะ อ่า บรรยากาศ อืม นี่ครับ รถโบราณครับผมสะสมรถโบราณนะครับ อ่า ความสุขเล็กน้อยครับของนายดาบจอนนี่คอมมานโดกองปราบครับความสุขเล็กน้อย ว่างจากภารกิจ ก็หากินสิบกินร้อยค้าขายครับ ขายได้ก็ได้กินขายไม่ได้ก็ไม่กินก็แค่นั้นครับความสุขเล็กๆน้อยแบบไม่เบียดบังชาวบ้านไม่เบียดบังประชาชนครับครับผมผมก็มีความสุขแบบนี้แหละครับอยู่กินแบบพื้นบ้านนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ รถคลาสสิกผมนะครับนี่รถคลาสสิก รถคันหนึ่งขนไก่อีกรถคันหนึ่งขนหมูครับอืม เท่วะเท่วะ รถคันนี้ไว้ขนไก่ไปตีครับ <laughs> รถขนไก่ไปตีเออ รถขนแกะไปลงสีเออเออ รถขนเข่าไปลงสีครับ อืม อ่า ครับ ความสุขเล็กน้อยของมือปราบครับกับผมจับโจรมาทั้งชีวิตครับ ทำมาเยอะแล้วครับผมทำมาเยอะแล้วผมก็ มานี่เครื่องเสียงครับ เตรียมมวนมือแรกนี่
อย่างเราผ่านไปสักนิด มันคอยท่าสิมา แต่งงาน เสียงฟ้าห้องเปียง ห้องเปียงอ้อห้องเปีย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 งจากเรียงนาน้อยค่อยค่อยมองเก่า มองที่เฮาค่อยนั่งหัวเราเขาก็จะบ้
เอ้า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 มวนสูมวนมวน
คงบ่ย้อนคืน
เอ้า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 
ตัวน้องยังรอประมาณอย่าโดนมาละแม่งงานอยู่เด้อ เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง
ขั้นใหญ่มื่อนี้ไปงานครับมื่อนี้ขั้นใหญ่ไปงานนะครับมื่อนี้วันนี้รับงานแห่บุญพเวทอยู่ทางสีเมืองใหม่ครับมื่อนี้เหลือขั้นน้อยก็เรียกว่าเปิดกินเหล้าครับเออ <laughs> เสร็จแล้วเอี่ยวมามาเอี่ยวบุญบ้านได้มาเอี่ยวมาเอ่ออบตเอี่ยวเอ่อจากบ้านไซมูลครับมามา ครับบรรยากาศยามแลงตะวันตกดินครับนี่แหละครับความสุขครับแบบบ่ได้เอาเปรียบบ่ได้รีดไถไผบ่ได้ไปเบียดบังไผความสุขแบบบ้านๆสร้างประโยชน์ได้ครับบ่ได้สร้างปัญหาครับเออสร้างประโยชน์ได้บ่ได้สร้างปัญหา บรรยากาศยามแลงครับพุ่นนะทงหน้ามือปราบ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสั่งกระชังปลามาแล้วฮะกระชังปลามาจากจังหวัดสมุทรสาคร ผมจะเอาปลานิลลงเพื่อไว้ตักขาย นะฮะเออ นี่ครับ คอกไก่คอกอะไรผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มวนอย่างเดียวพี่น้องเลย เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมการระวางวางระบบท่อน้ำหยดนะครับท่านใดอยากจะมีความรู้อยากเห็นการระวางระบบท่อน้ำหยดนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูที่สวนกล้วยนะครับผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือคอกไก่คอกหมูคอกเป็ดนะครับคอกกบนะครับ นี่คอกหมูผมครับนี่ เออหมู เออซื้อมาบ่หลายโตครับเสียมันมันสีกันเนี่ยมันขยายพันธุ์เอาครับเห็นมันสีกันครับ ครับซื้อมาหลายคู่ <laughs> นี่เนี่ยบ่อกบครับบ่อกบน่าจะเลี้ยงได้ประมาณห้าพันตัวครับ เออขายด้วยกินด้วยแบ่งแบ่งชาวบ้านด้วยครับเออบ่อกบ บ่อกบผมครับนี่บ่อกบ อ่าส่วนนี้กล้วยนะครับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองสิบห้าไร่ครับปลูกสิบห้าไร่นะฮะ เออบรรยากาศแทงน้ำวางระบบแทงน้ำ แทงน้ำหยดนะครับ อืม แทงน้ำหยดเกษตรตามรอยพ่อครับใช้ชีวิตแบบบ้านๆความสุขแบบ บ้านๆนะครับ ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศยามแลงนะครับเนาะอ่าบรรยากาศยามแลง ทงหน้าผมสัญญาณจากต้นกระโดนนะครับเด้ออาสีซ่าแน่เร็วแน่กับสัญญาณ ไวไฟ จากปลายต้นกระโดนเออ ครับผม ครับผมนี่ครับสวนเกษตรสวนผสมนะครับอ่าวางระบบท่อน้ำหยดผมสร้างแท้งน้ำบาดาลนี่อยู่ประมาณหมื่นกว่านะครับ อ่าใช้น้ำ สามพัน ลิตรถังน้ำ พี อี สามพัน ลิตร ต่อด้วยท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ วี ซี สี่นิ้วสี่นิ้วลงมานะฮะ ต่อสูบขึ้นไปนะครับเจาะบาดาลก่อนครับเราจะต้องเจาะบาดาลก่อนนะฮะ เจาะนี่ผมเจาะบาดาลห้านิ้ว ห้านิ้วเจาะน้ำบาดาลต่อสายไฟมาจากเถียงนาเปิดน้ำเพื่อสูบน้ำขึ้นนะครับ พอสูบน้ำขึ้นทีนี้ก็จะเปิดวาล์ว เพื่อให้น้ำระบบลงมา แล้วก็ต่อด้วยท่อสี่นิ้วเห็นไหมฮะ ท่อสี่นิ้ว ตามเป็นร่อง มันจะเป็นเป็นร่องของมันนะครับร่องกล้วยร่องต่างๆนะฮะ ร่องกล้วยร่องต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเราก็จะเปิดน้ำให้เป็นเป็นน้ำหยดเข้าเข้าสวนกล้วยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่า นี่คือสวนเกษตรสวนผสมครับส่วนหน้าฝนนะครับเดือนมิถุนาคันตามตามขอบคันร่องทางเดินนี่ครับผมก็จะมาปลูกกล้วย มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตามคันแทนานะครับ นี่น้ำมะพร้าวน้ำหอมเพื่อให้มันร่มรื่นนะครับเพื่อให้มันร่มรื่น ส่วนถึงหน้าฝนบ่อปลาตรงนี้ ผมก็จะลงปลาหมอพันชุมพร สี่บ่อขุดเพิ่มสี่บ่อปลาหมอพันชุมพรตัวใหญ่ๆครับตัวละโลกว่านะครับนี่ฮะ บ่อนี้ ส่วนตรงนี้ใต้ต้นกระโดนนะครับผมจะทำเป็นกระท่อมไว้นอนซี่กันนะครับเออเอาไว้นอนซี่กันนะครับเออ ส่วนบ่อนี้ครับผมจะลงปลาดุก ผมจะลงปลาดุกนะครับบ่อนี้ ผมจะลงปลาดุกนะฮะเออ ใต้ต้นนี้มันห่มดีครับสีเฮ็ดเป็นบรรยากาศบ้านบนต้นไม้บ้านบนต้นไม้นะฮะเออเอาไว้นอนสีกันครับมวนมีแห้งเอาผู้สาวมาเซิงเออ คักเลยล่ะบรรยากาศอนุญาตให้ก็ได้ครับเอามาเลยมาสีกันอยู่นี่ได้เลยครับ บรรยากาศโหเย็นดีเลยได้นี่คุณนะเห็นป่ะห่มดีสุดยอดเลยอืม บรรยากาศใต้ต้นกระโดนเออ เดี๋ยวครับต่อจะสูบก่อน สูบยาก่อนพี่น้องสูบยาก่อน เออครับแล้วก็ตรงด้านนี้ครับผมก็จะทำเป็นคอกเลี้ยงหนูนา ฟาร์มหนูนานะครับจะทำเป็นบ่อคอกปูนแล้วเอาดินลงเอาหญ้าลงเอาฟางลงจะเลี้ยงหนูนานะครับหนูนานี่กิโลละสามร้อยเลยนะครับกิโลละสามร้อยนะครับหนูที่มาจากธรรมชาติและก็ในส่วนของขอบของของบ่อนะครับก็จะวางด้วยผ้า ผ้าดางสีฟ้านะภาษาไทยเขาเอ่นยังบุนี่แหละเออใส่ผ้าดางสีฟ้าเพื่อลงเป็ดบาบารี่นะครับสองบ่อให้ติดต่อกันนี่ครับลงประมาณ หนึ่งพัน ตัวเป็ดบาบารี่นะครับลงเป็ดบาบารี่อ่า ก็จะเป็นเกษตรสวนผสมครับ เกษตรสวนผสมทุ่งนามือปราบยามค่ำคืนยามเย็นๆนี่ครับทุ่งนามือปราบยามเย็นนี่ครับใต้ต้นใต้ต้นกระโดนนี่จะทำเป็นกระท่อมกระท่อมน้อยนะครับไว้ให้ ให้คนสวนเขาได้นอนพักนะครับหรือว่าพวกท่านมาก็แวะมาหาผมพาเป็นคู่ก็นอนซี่กันได้ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยาสูบกัน ซื้อไปซื้อแบบเป็นอ่าบ่พ่อเงินบ่พ่อเลยขอซื้อมาเศร้าบาทได้หาโตเขาบอกว่าขันจอนนี่ไอให้หาโตสันก็เลยได้สูบไปแล้วสี่เหลือตัวหนึ่ง <laughs> หักไปแล้วตัวหนึ่งค่าได้เว่าหลาย เดี๋ยวเราจะสูบกันให้ไอเราจะสูบกันน้อง ใช้เราไปใช้แช็คนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟแช็กกัน นี่ครับบรรยากาศทุ่งนามือเปล่าครับเออเอาให้ดูตอนค่ำตอนเย็นๆตะวันกำลังจะตกดินนะฮะ ไฟแช็กหายหามเลย กูได้เราไฟแช็กกูไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอา ไปใช้เลยเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไฟแช็กหาย โอ้ยแม่งเลยบักได้เอาไฟแช็กกูไปนอนนี่ บ่ได้สูบซ้ำ <laughs> ไฟแช็กหายในป่ากล้วยประเทศนี่ <laughs> นะครับ <laughs> ไฟแช็กหาย ไปใส่เนาะ อ่ะครับ นี่ครับจะเป็นบ่อปลาดุกครับจะลงปลาดุกสัก สองพัน ตัวนะครับปลาดุกมันบ่อไม่ใหญ่ครับเป็นบ่อปลาดุกส่วนระบบท่อน้ำหยดเห็นไหมฮะก็จะเราจะวางตามท่อเมนลงมานะฮะไล่ลงมาเพื่อเป็นร่องเห็นไหมฮะมันจะเป็นร่องของมันเพื่อจะต่อต่อไปตามนี้นะฮะเห็นไหมมันจะเป็นเป็นร่องของกล้วยเห็นไหมฮะเราก็จะต่อสาย พี อี ไปนะครับถึงเวลารดน้ำเราก็จะเปิดทีเดียวมันก็จะไปทั่วสวนเลยนะฮะเราไม่ต้องไปเดินรถให้มันเสียเวลานะครับอืม อ่า อารมณ์บดีละไฟแสกหาย <laughs> หามเลย นี่ครับบ่อนี้ก็ลึกพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นบ่อลงปลาหมอนะฮะลงปลาหมอ ปลาหมอ แทงน้ำก็โอเคครับ สามพัน ลิตรนะครับ ถึงเวลาก็เปิดรถนะครับ มาด้วยครับเด้อเลี้ยงไว้หลายๆกันสิให้พี่น้องเฮานี่แหละครับได้กินได้มวนน้ำผมมาโลดมายามผมโลดผมน้ำใจดีแต่ได้ผมเป็นคนใจดีแล้วครับ เออ ผมเป็นคนใจดีแล้วครับมีโอกาสมาเยี่ยมมายามผมครับทุ่งนามือปราบครับบรรยากาศตอนเย็น เออ ซุ่มนั่งตกปลาครับเออ เออ นี่ครับ อ่า นี่ส่วนบ่อนี้บ่อที่สี่นะครับ ก็จะลงปลาหมอนะครับปลาหมอแล้วก็ยายผ่าดางอ้อมเพื่อเลี้ยงเป็ดกาบ้านเฮา นี่ครับก็จะเลี้ยงปลาหมอ ลงปลาหมอสักหมื่นตัวตัวละบาทห้าสิบลงทุนหมื่นห้าใช้เวลาสี่เดือนขายโลละแปดสิบก็ขายได้อยู่ประมาณ แสนกว่าก็ได้กำไรอยู่เก้าหมื่นกว่าผมก็จะเอาไปลงกุ้ง ลงไก่ลงเต้าออกเสือเสือป่า <laughs> ครับ คอกไก่คอกหมูคอกกบครับเรียบร้อยแล้วนะครับอืม พามาดูแม่พันธุ์ควายครับนี่แม่พันธุ์ควายไทย นะ น้องสมใจ นี่น้องสมใจ ควายงามนะครับดูดิครับ อ่าสวยท้องสี่เดือนแล้วนะครับตอนนี้ท้องสี่เดือนแล้วครับ น้องสมใจ จากจังหวัดอุทัยธานีลูกของพญาหงส์กับแม่ขาวคอกหนองยะนางนะครับเออ เออ บรรยากาศดีครับ ไผมีไก่ตีก็เอามาฝากไอ้จอนนี่เด้อเดี๋ยวไอ้มีของดีให้ครับอ่าไอ้บัดไอ้เลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็มาเอาขึ้น มาแบ่งปันกันนะครับผู้ใดมีไก่ตีได้หลายก็แบ่งมาให้ไอ้เลี้ยงน้ำแน่ นะไก่ตีไอ้ก็เฮ็ดคอกไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเออ อืม คอกไก่เห็นไหม นี่ก็เป็นคอกไก่ชน นี่ครับคอกไก่ชนมาตรฐานนะครับ นี่กั้นโดยผาดางสีเขียว เออ เออ คอกไก่ นี่คอกไก่ชน นะครับ ส่วนด้านนอกก็จะทำเป็น ที่วางไก่ และเล้าเป็ดคอกเป็ดอีกทีนะครับ นี่จะเป็นคอกหมู คอกหมูมือปราบ อ่าคอกหมูมือปราบ อ่านี่คอกหมู ส่วนนี้ก็จะเป็นคอกกบนะครับเมามากผมจะมานอนแซ่อยู่น้ำกบนี่แหละ <laughs> โอ้น่าแลน่าลำเบิดละพี่น้องเลยผู้ใดมีครีมขายครีมให้ไอ้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ส่งมาให้เด้อ ถือแดดนาแลนาดำจังว่าเหรอ เออ ครับผม คอกไก่ครับปีนี้นี่คือคอกไก่นะครับคอกไก่คอกเป็ดนี่ก็เป็นคอกควายคอกวัวนะครับคอกวัว คอกวัวคอกวัว ส่วนนี้คอกควายนะครับคอกควาย เออ คอกควายนะครับ อืม ผู้ใดมีไก่ตีฝากส่งไม้ไอ้จอนนี่เด้อเดี๋ยวไอ้มีแนวดีๆไอ้ก็จะตอบแทนน้ำใจขึ้น อ่าเดี๋ยวไอ้ add ไปเป็นหมู่ผู้ใดเลี้ยงไก่ตีทักมาหาไอ้เนี่ยไอ้ add ไปเป็นเพื่อนนะ เออว่างๆไอ้ก็สิไปยามหรือมีเวลาว่างก็มายามกันไอ้มีแนวดีๆไอ้ก็สิฝากไปให้คือกันเฮามีน้ำใจต่อกันนะคันมีพ่อแบ่งปันให้ไอ้ได้ก็แบ่งให้ไอ้ได้เด้อครับผม ครับ ส่วนนี้ก็จะไปเลี้ยงกบนะครับ กบนา ตรงนี้ก็จะเป็นกบนา นี่ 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 สุดยอด อืม ผมกำลังปลูกพริกไว้กินนะครับปลูกพริกบักเขือล่มแล้วปลูกพริกตรงนี้ก็จะปลูกแตงกวาเอาไว้กินเล่นเอาไว้กินนะครับส่วนนี้จะเป็นผักอีตูเอาไว้ต้มนะครับ นี่ไผ่กิมซุงปลูกให้เป็นร่มรื่นนะครับ ต้นชมพู่ ต้นพิกุล นะครับ อ่า สุดยอด อ่า อ่ะ เดี๋ยวเขาจะได้เวลากินเหล้ากันพี่น้อง อ่ะก๊อฟทักทายด้วยลูก ทักทายทักทายก่อนมึงทักทายทักทายเว้ยแม่งเลย ทักทายด้วย ทักทายหน่อยเสียค่อยใส่เลย เร็ว อ่ะสวัสดีครับเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนเร็วสวัสดีคุณอาก่อนเร็ว อ้าวมันเป็นอย่างไรบ้างนี่
มาแน่แล้วเด้แล้วเด้ เรื่องราวฟังเพลงของแม่ไปแดงสันตา อายเรื่องอายให้ฟ้าบอกมาบ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตนาย เท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่น